EP นี้นะครับผมได้เชิญคุณกิตติกรบุญคุดหรือน้องเบียร์จับฉ่ายนะครับ มาร่วมพูดคุยเรื่องเนื้อหามวลสารในการจัดสร้างพญากุมภีย์วัดกระแจะ ติดตามชมกันครับ
ครับแล้วก็แขกรับเชิญของผมอีกท่านหนึ่งนะครับ น้องเบียร์จับฉ่ายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
น้องเบียร์จับฉ่ายนะครับ จะมาพูดถึงเรื่องเนื้อหามวลสารนะครับ ที่นำมาจัดสร้างจระเข้วัดกระแจะในครั้งนี้ครับ
ครับพี่
มีสร้างเนื้ออะไรบ้างน้องเบียร์
ก็นะครับ เนื้อเงินนะครับและอันนี้เนื้อเขาเรียกเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับ
เนื้อเงิน มีเหล็กน้ำพีด้วย
ใช่แล้วก็มีเนื้อ นวโลหะ
ครับ
และก็อันนี้เป็นเนื้อชนวนและอันนี้ก็เป็นเนื้อ ชนวนชุบพิงโกแล้วก็เป็นเนื้อตะกั่วครับ
ครับ
แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งเขาเป็น
อืม
เขาเรียกว่าตะกรุดลูกอม
ตะกรุดลูกอม
ใช่หัวใจโลกธาตุ
อ๋อ
ครับ
ครับ ก็คืออย่างนี้คือเนื้อเงิน นี่แบบนี้
ใช่ใช่ครับอันนี้เป็นเนื้อเงิน
จำนวนการสร้าง
99 ตัว
99 ตัวนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม
อันนี้เขาเรียกว่าพิงโกใช่ไหมพิงโก
ใช่พิงโกครับพิงโกเนี่ย555 ตัว
โอ้ อันนี้แหละครับ
เนื้อมหาชนวน
มหาชนวน
ใช่ครับอันนี้999 ตัว
มหาชนวนคือชนวนมวลสารเยอะๆ
ใช่ ใช่อันนี้จะเยอะที่ตรงนี้แหละครับ
อันนี้ครับนี่ไฮไลท์ของคนนี้
อันนี้ก็คือเป็นเนื้อตะกั่ว
อันนี้คือ เนื้อตะกั่ว
ครับแล้วก็เป็นเนื้อประสบการณ์
เนื้อประสบการณ์ด้วย
ครับอันนี้จะ ถวายวัด
ครับ
1,555 ตัว ใช่
แล้วเมื่อกี้เห็นบอกว่ามีเนื้อ อันนี้เนื้ออะไรนะเดี๋ยว
อันนี้เป็นเนื้อเหล็กน้ำพีครับ
อันนี้เนื้อเหล็กน้ำพี
ใช่
มีให้เช่าบูชาไหม
อันนี้ไม่มีเช่าบูชาครับจะมีเฉพาะ ผู้มาจัดสร้างทีมจัดสร้างที่จะเฉพาะทีมจัดสร้างครับ
อ๋อ แล้วผมจะรู้ไงเนื้อเด็กน้ำพีเนี่ยเอาแม่เหล็กดูดได้ใช่ไหม
<laughs>
เนื้อทองคำมีไหมน้อง
ทองคำมี3 ตัวครับทองคำมี 3 ตัวครับ
ครับ อยู่ที่ไหนบ้างพอรู้ไหม
ก็ อยู่ที่เมืองนอกเนี่ย2 ตัว
ส่งออกนอกเลย
ใช่ก็คือเขาท่านคนที่จองเนี่ยเป็นเขาเรียกยังไงเป็น
โอ้
เป็นเพื่อนของพระอาจารย์แฟรงค์นะครับ
อ๋อครับ
ครับ ก็อยู่ที่เมืองนอก2ตัวแล้วก็อยู่ที่ไทย1ตัว
อยู่เมืองไทย1ตัว
ใช่
โอ้โหเนื้อทองคำมี3ตัวนะครับ
ใช่ครับ
ครับน้องเบียร์ครับแล้วชนวนมวลสารเนี่ยที่นำมาสร้างจระเข้เนี่ยครับ
ครับผม
มาจากทางไหนบ้างเนี่ย
ชนวนมวลสารเนี่ยเรา คือทางทีมสร้างเนี่ยครับ
ครับ
จัดหามาเขาเรียกไงแทบจะทุกภาคเหมือนกัน
อืม
ใช่เพราะว่า อย่างเช่นทางเหนือเนี่ย พี่หมูโสรสในทีมสร้างเนี่ยใช่ครับจะเป็น
อ๋อครับ
คนไปหาทางเหนือทางครูบาอาจารย์ที่
ทางเหนือ
แกรู้จักนะครับหรือมีชื่อเสียงเนี่ยแกก็จะเอาแผ่นจานอะไปให้ท่านจารย์ให้
ครับ อ๋อแผ่นจานไป
ใช่หรือบางหลวงพ่อก็จะให้ชนวนมวลสารมาด้วยส่วนทางใต้นะครับทางใต้เนี่ยก็จะเป็นหลวงพี่แฟรงค์นะอันนี้ผมเรียกหลวงพี่หรือว่าพระอาจารย์แฟรงค์นะครับ
ฮะ ครับ ครับผม
พระอาจารย์แฟรงค์ท่านก็เป็นพระอยู่ทางเพชรบุรีก็นิมนต์ท่านนะครับให้ไปหาชนวนมวลสารมาเหมือนกันก็ท่านไปก็จะขอแผ่นจานมาเหมือนกันครับ ส่วนทาง ภาคกลางแถวนี้นะครับก็จะเป็น หลวงพี่วิราช
อ๋อพระอาจารย์วิราชไปเองเลย
ครับพระอาจารย์วิราช
ครับผม
คือแถวนี้ท่านก็จะดูเขาเรียกไง ก็จะรู้จักกับพระเกจิแถวนี้อยู่แล้วหลวงปู่บุญมานะครับหลวงพ่อเสริมนะครับแล้ว หลวงพ่อวัดป่าพระไฟ
ครับ
ครับหลายๆรูปนะครับท่านก็ ไปทุกวัดแถวนี้นะครับแล้วก็ไปถึงนู่นเลยไปเขาเรียกอะไรแถวนครปฐม ก็ไป หลวงพ่อไหนปู่แพ้วอะไรเงี้ยท่านก็ไปนะให้อาจารย์สุดนะ ใช่ แล้วก็ พวกชนวนจากวัดสุทัศน์ที่ อาจารย์ที่วัดเนี่ย ท่านได้มาท่านก็เอามาใส่ รวมเยอะดี
มวลสารเยอะมาก
ใช่ใช่
เท่าที่ฟังนี่ไม่ต่ำกว่า20วัน <laughs> เยอะมาก
เลยต้องเลยยี่ใช่ใช่เยอะตอนทำคือตั้งใจทำกันตอนนั้น
เลยนะเลยนะครับผม ฮะ
ครับ
ก็คือพอได้มาได้มวลสารมาปุ๊บเขาเรียกอะไรมาพลีใช่ไหมเอามาพลีแล้วเอามาผสม
ใช่ใช่ก็ต้องเอามาพลีมารวม ใช่ผสมครับ
ลงไปทุกเนื้อใช่ไหม
ใช่ใช่
อย่างเนื้อเงินก็มีส่วนผสม
ก็ผสมครับคือใส่เป็นแบบหัวเขาเรียกอะไรเป็นชนวน
เป็นชนวนลงไป
ใช่เพราะเนื้อเงินการสร้างพระอยู่แล้วอ่ะไม่ใช่เนื้อเงินบริสุทธิ์ทุกพระไม่ใช่อยู่แล้วต้องมีผสม
ครับ เดี๋ยวผู้ชมก็สงสัยไงเฮ้ย
อ๋อ
มีมวลสารเอาแล้วเนื้อเงินจะมีมวลสารได้ไงก็มีมวลสารใส่ลงไปด้วยนะครับ
<laughs> ใช่ ต้องมีครับ
งั้นแสดงว่าถ้ามวลสารหลักๆเลยเนี่ยจะไปอยู่ในเนื้อมหาชนวน
ใช่ครับ
ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าชื่อมหาชนวน
นี่เนื้อมหาชนวนคือ
อันนี้คือมวลสารเข้มข้นเลย
ใช่ว่าคือ หามาเท่าไหร่ก็คือก็เหมือนแบบว่าหลอมเท่าไหร่ก็จะทำเป็น
เหลือเท่าไหร่มาใส่มหาชนวนทั้งหมดเลย
ใช่แต่ก็ทำแค่555ตัวนะ
โอ้ครับครับแล้วด้านหลังเนี่ยที่เป็นกล่องกำมะหยี่เขียวๆนี่
ครับ
นี่คือก็เรียกว่าอะไร
อันนี้เป็นเฉพาะทำชุดกรรมการชุด
อันนี้คือชุดกรรมการ
ใช่ครับชุดกรรมการ
หมายความว่ามีรวมทุกเนื้อ
ใช่ครับมีรวมทุกเนื้อ
ยกเว้นทองคำ
ใช่ยกเว้นทองคำชุดกรรมการเนี่ยทำทั้งหมด29ชุด
29 ชุด
ใช่29ชุดครับ
แจกกรรมการใช่ไหม
ให้เปิดจอง
อ๋อเปิดจอง
ครับเปิดจองเฉพาะ29ท่านนั้นที่จองครับ
อ๋อครับครับนี่ที่มีเห็นแปลกๆมานี่เขาเรียกว่าอะไร
อันนั้นเป็นเขาเรียกว่าตะกรุดลูกอมโลกธาตุ ครับ
อันนี้นะตะกรุดลูกอมโลกธาตุทำมาจากเนื้ออะไรครับน้อง
ใช่ใช่ครับ อันนั้นเป็นเนื้อตะกั่วครับพี่
เนื้อตะกั่วเนาะ
ใช่เป็นตะกั่วพัน
อ๋อ มีรันหมายเลขด้วยใช่ไหม
ใช่ครับทุกต่อโค้ดหมายเลข
อ๋อมีต่อโค้ดหมายเลขด้วย
ใช่ครับอันนั้นจะต่อกรรมการด้วยนะพี่ใช่จะต่อกรรมการด้วย
ใช่ใช่ โอ้อันนี้เลข16ครับโสรส
ครับ 16ครับ
16อันนี้มีเจ้าของยัง
มีเจ้าของแล้วอันนี้
มีเจ้าของแล้วเนาะโอเค
<laughs> มีเจ้าของแล้วนะครับ
โอ้ทุกอย่างมีเจ้าของหมดแล้ว
ใช่ครับผม
อ๋อโอเค แล้ว ต่อไปนี่คืออันนี้คืออะไรนี่เขาเรียกอะไร
อันนี้เป็นพยัญครับพี่
ผ้ายันขออนุญาตกี้นะขออนุญาตกี้นะ
ครับผม ได้เลยครับพี่ พยัญสวย
นี่ครับผ้ายัน พญากุมภีรุ่นนารายณ์อวตารบันดาลทรัพย์มีกี่สี
ใช่ครับ มีทั้งหมด3สีครับ
มี3สี
ครับผม
สีเขียวสีแดง
แล้วก็สีดำ
สร้างเยอะไหมอ่ะ
ก็สร้างรวมกันแล้ว1,000 ผืน
1,000 ผืน
ใช่ก็ตกแล้วสีละประมาณ300 ผืน
แจกหรือให้เช่าบูชา
อันนี้ แจกครับแจกแต่ว่าอันเนี้ยนะก็คือถ้าใครมาร่วมในพิธีจะเห็นว่า
แจกใช่ไหม
ในพิธีนะจะเอาธงเนี่ย ติดทั้งสายสิญจน์แล้วก็ติดในพิธีทั้งหมดเลย
อ๋อหมายความว่าที่ผมเคยเห็น
ใช่ใช่
ผูกมากลางน้ำเลยคืออันนี้
ใช่ ใช่ครับอันนี้ครับผม
อ๋อ สามสีนะครับ
ครับ
สามสี
อันนี้จะคือแจก ในพิธีนะครับใครที่มาร่วมพิธีก็แจกที่เหลือก็เก็บเข้ามาที่วัดครับ
ครับ อ๋อครับสีแดงสวย
ใช่สีแดงสวย
ต้องขอสักองค์สักผืน
<laughs> ต้องครบชุดพี่แล้วเลี่ยมนะสวยเลยครับ
ต้องครบชุดครับ อ๋อครับผม น้องเบียร์ครับแล้วอันนี้คือเนื้อตะกั่วเนาะ
ใช่ครับเนื้อตะกั่วอันนี้เป็นเนื้อตะกั่ว
เนื้อตะกั่ว ที่บอกที่อาจารย์วิราชบอกว่าแช่ลงไปในน้ำ
คือเนื้อตะกั่วเนี่ยเราจะปลุกเสกนะครับ ปลุกเสกวันแรกเนี่ย จะปลุกเสกในน้ำมนต์
ครับ
นะครับตามรูปเลยนะครับที่เราจะแช่ในอ่างน้ำมนต์ก่อน
ครับ
นะครับแล้ววันที่2เนี่ยเราก็เอาใส่ตะกร้าไปผูกไว้ตรงกลางแม่น้ำเลยใช่ก็คือปลุก
อ่า
<laughs> ทั้งแช่น้ำมนต์ทั้งแช่กลางแม่น้ำเลย
ครับ
ครับผม แล้วตะกั่วครับ
ตัวนี้ ตัวนี้เหมือนมีจานด้วยอ่ะ
ใช่ครับมีรอยจานด้วยครับ
รอยจาน
ครับก็รอยจานทั้งหมดเนี่ย ได้นำไปให้พระอาจารย์สำราญนะครับที่วัดเกาะปันซาเนี่ย
อ๋อพระอาจารย์สำราญ
ใช่เป็น
เมตตาจานให้จานเยอะไหมครับ
ใช่ครับ ก็ประมาณสัก800 องค์
800 องค์
น่าจะ
เดี๋ยวแล้วเนื้อตะกั่วสร้างกี่องค์
ประมาณนั้น 1,555 ตน
เนื้อตะกั่วสร้าง
1,555 องค์
1,555
ครับผม ตอนนั้นนี่ ไม่ได้เปิดจองเพราะว่าชุดนี้เอามาถวายที่วัด
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ ใครอยากได้ก็มาบูชาที่วัดเราครับผมแล้วก็
โอ้
ที่ดังสุดก็คือตะกั่ว
ที่มีประสบการณ์เนาะเป็นอันนี้นะครับ
<laughs> ที่มีประสบการณ์ครับใช่ครับ
แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้ก็ชนวนครับชนวน
โอ้ผมก็ดู อันนี้ชนวน
ใช่ครับชนวน
เฮ้ยมีคำว่าบุญด้วยคืออะไรเนี่ยมีตอกบุญด้วย
อันนี้นะครับที่ตอกบุญนะครับ ก็หลังจากพิธีพุทธาภิเษกแล้วนะครับ
ฮะ
ก็ทางทีมจัดสร้างเนี่ยก็คือ ตั้งกองพระป่ามาถวายที่วัด100กองนะครับก็เอาพญากุมบีที่เหลือเนี่ยก็มาตอกคำว่าบุญแล้วก็ตอกเลข1ถึง100
เนื้ออะไรที่ตอบบุญ
ก็มีลูกเนื้อเลยครับพี่มีทั้งเงินนะครับตะกั่วนะครับแล้วก็มีนวะแต่
อ๋อมีทุกเนื้อ
กระซีนนะครับเอามาซีนแล้วก็แจกสมมติพี่จอง1กองก็
คือจะไม่รู้เลยว่า
จะได้เนื้ออะไร
จะได้บุญหรือไม่บุญไม่รู้เลยไปลุ้นกันเองเพราะว่า
ใช่ ครับ ไปลุ้นเองว่าใครจะได้เนื้ออะไร
เขาซีนแบบนี้ไป
ซีนทุกองค์ครับ
อ๋อบุญ
ครับผมก็
ใครได้ก็จะมีบุญเลย
ใช่ครับผมอันนี้ชุดนี้ก็
พิเศษพิเศษนะ
พระป่าถวายวัดกระแจะครับผม
พิเศษ อ๋อนี่ตอนนั้นผมมาผมก็ได้บูชาไว้องค์นี่
ครับ ครับ
น้องนี่
โอ้สวยงามอันนี้เนื้อพิงโก
พิงโก
เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเขาเรียก เขาเรียกไงเป็นเหมือนแบบกระไหลนาคผิวนาค
ครับ
ครับถ้าดูจริงก็เหมือนแบบงานจิวเวลรี่เห็นไหมพี่ที่ทำมาสมัยจะสวยนะจะสวยหรือก็เรียกอย่างว่าทองชมพู
ผมว่าสวยนะ ครับ
อันนี้ผู้หญิงก็ใส่สวยครับ
เนื้อข้างในเป็นอะไร
ก็เป็นชนวนนะครับ ก็ใช่ใช้คือใช้ชนวนเนี่ยพี่
ชนวนเลยเหรอ ก็คือเนื้อมหาชนวนอันนี้
ใช่มหาชนวนนะครับ
เนื้อมหาชนวนอันนี้แล้วก็ไปชุบพิงโก
ใช่นำไปชูพิงโก
สร้างเท่าไหร่
อันนี้555
555
ครับผม
โอ้โหก็คือเนื้อมหาชนวนนี่แหละแล้วไปชุบพิงโก
เนื้อมหาชนวนใช่ครับ
เพิ่มความสวยเข้าไปอีก
ใช่ใช่ความสวยครับ
โอ้โหเนื้อพิงโกครับ
พิงโกสวย พี่อีกอย่างหนึ่งนะเป็นของ
ครับ
signature หรือว่าของหายาก
ของหายาก
ใช่เดี๋ยวผมมาให้ดู
แต่ที่นี่มี
ที่นี่มี
ขอชม
นี่เลยครับพี่
โอ้โห อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นเขาเรียกธงพิธี
ธง
ครับ
เฉยๆไม่ได้ต้องเรียกว่าธง
ใช่ธงในพิธีครับ
โอ้โห ผืนใหญ่มากครับน้อง
ใช่ครับอันนี้เป็นธงพิธีอันนี้จะมีสองแบบนะพี่
ผืนใหญ่มาก ครับผม
ครับอันนี้เดี๋ยวพี่ถือ
อันนี้สีเขียวนี่สีเขียวนะครับสีเขียว
สีเขียวครับ นี่ครับอันนี้จะเป็น
อันนี้สีดำเป็น
เป็นนารายณ์เป็นนารายณ์เหยียบ พญากุมภีนะครับพี่ครับอันนี้ก็ธงในพิธีเหมือนกัน
เข้มขลังมาก
ใช่ครับ
เข้มขลังมากอันนี้เขาทำแจกหรือว่ายังไงครับเนี่ย
อันนี้ ทำมาทั้งหมด19ผืน
นี่ไง
ใช่ครับ
นี่หมายเลข4 4/19
รันหมายเลขทุกผืนครับพี่
แจกเหรอครับเนาะ
อันนี้ประมูลครับพี่ใช่ใช่อันนี้จะ
ประมูล
ในวันพิธีเนี่ย ผู้ที่มาร่วมพิธีเนี่ยประมูลกัน ไปครับตอนในพิธีก็ประมูลกันไปเลข1เลข8อะไรเงี้ยเลข9ก็
ครับ
วันนั้นในประมูลก็มีราคา
พายันแดงหลวงพ่อละม่อมไม่ไหว คลาดแคล้วปลอดภัยในชีวิตนี้พุทโธพุทธังจังงพุทธังอรหังพุทโธแรงดีแบบนี้ไม่ต้องห่วงคืนนี้ปังปังไม่ระคายหนังผ้าแดงคุ้มครองไม่ต้องระวัง ปังปังไม่ระคายหนังข้ามผ่านทุกปัญหาด้วยพลังผ้าแดง